สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัน แม่เสียงดังด้วย
<laughs>
อันนี้เป็นรายการ Zombie Book พบประชาชนนะฮะ ซึ่งเป็นรายการที่เราจะพาไปพบกับผู้คนหลากหลายอาชีพนะฮะ แล้วก็ไปดูกันว่าเขาอ่านหนังสืออะไรหรือมีหนังสือเล่มไหนที่อยู่ในใจนะครับ เพราะเราเชื่อว่าหนังสือเป็นเรื่องของทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะถือว่าเป็นคนแรกของรายการ Zombie Book พบประชาชนเลยนะครับ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยเดี๋ยว
โอเคครับโอ้นี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับนี่เรียกว่าเป็นคนแรกเลยนะครับก็
อืม
ผมนะครับชื่อต่อนะครับอิทธิพลสุวรรณโชตินะครับต้องแนะนำตัวถึงขั้นไหนครับถึงเรียนด้วยไหมครับ
<laughs> อย่าถึงขั้นนั้นเลย เอาอาชีพแล้วกันว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อโอเคนะ ก็ปัจจุบันก็เป็นbusiness consult แล้วก็แบบว่าเป็นการดูแลสอนคนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจนะเป็นที่ปรึกษาเรื่องธุรกิจก็จะเน้นไปพวกออนไลน์นะครับนะ
อ่า อืมแล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้เริ่มรู้สึกว่าสนใจในการอ่านหนังสือ
อ่าฮะ
มันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
เด็กๆเนี่ยนะครับจริงๆผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือแต่คืออะไรแต่อ่านการ์ตูน
อ่า
การ์ตูนมันก็ไม่ได้อ่านไหมถูกว่าคือเราก็ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือแบบเป็นจริงเป็นจังหนังสือเรียนยังไม่อ่านเลย
อ่า
หนังสือเรียนยังไม่อ่านเลย
แล้วก็บอกว่าเรียกว่าคือแบบอาศัยตั้งใจเรียนแล้วก็ไปสอบนะแต่พอโตมาเนี่ยพอหลังจากคือผมเรียนจบเกี่ยวกับทางด้านนิเทศซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจการตลาดอะไรคืออาจจะมีเรียนการตลาดบ้างแต่มันเล็กน้อยนะแต่พอจบมาอย่างเงี้ยเราก็หันเหมาทำเป็นแบบที่ปรึกษาเป็น
อ่า อืม
consult อะไรเงี้ยแล้วก็ คือพอเราเจอคนหลากหลายเรา consult คนหลายรูปแบบไอสิ่งที่เราเรียนมาตอนมหาลัยเนี่ย
อ่า
มันใช้ไม่ได้เลยนะครับก็เป็นเหตุผลให้เราต้องมาเรียนรู้เพิ่ม ซึ่งมันจะเรียนรู้เพิ่มแน่นอนว่าผม
อืม
consult ธุรกิจเนี่ยมันก็มีธุรกิจหลากหลายมีคนหลากหลายมันจะไปเรียน เฉพาะวิชาแบบปริญญาโทเนี่ยมันโอ้คุณต้องใช้เวลาต้องเรียนหลายใบอ่ะ
อ่า
ถึงจะเข้าใจหมดเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
อ่า
งั้นเราศึกษาจากการอ่านหนังสือดีกว่าหนึ่งเล่มบางทีเราได้รู้แล้วหนึ่งเรื่องมันก็ทำให้การเรียนรู้มันเป็นเรื่องง่ายเพราะเนี่ยก็คือเป็นเหตุผลว่าพอเราได้มาทำธุรกิจตรงนี้นะครับก็เลยต้องมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น
โอเคฮะก็เห็นแล้วนะครับกองนี้เดี๋ยวเราให้คุณต่อมาแนะนำดีกว่าว่าแต่ละเล่มเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันส่งผลกระทบอะไรบ้างกับเขานะฮะ
โอเคนะครับมาก็เริ่มเลยตอนแรกคุณอัดเนี่ยครับติดต่อมาบอกว่า ให้เลือกมาแค่5นะครับซึ่งบอกเลยว่ายากมากนะครับยากมากคืออันนี้คือคัดแล้วคัดอีกเมื่อกี้ก็ยังเอามาคัดเนี่ยตอนที่ก่อนจะเริ่มอัดนะครับสรุปขอว่าเป็น6แล้วกันเพราะมันเลือกไม่ได้นะครับวันนี้ก็เอามาแนะนำให้6นะก็
อ่า <laughs>
พยายามแนะนำที่มันหลากหลายนะครับแล้วก็อาจจะเป็นหนังสือที่ไม่ได้ถูกแนะนำทั้งในเว็บขายหนังสือร้านหนังสือหรือว่าคนรีวิวต่างๆนานานะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเล่มแรกเลยก็คืออันนี้
อืม
นะครับ
อืม มาผมถือให้
นะครับก็คือ Level 5 Leadership นะครับก็คือภาวะผู้นำ5ระดับนะครับเล่มนี้นี่คืออะไรคือคนเขียนนะคือ
อ่า
John C Maxwell ซึ่งง่ายๆเลยคืออะไรคือในเล่มนี้เดี๋ยวขอเอามาโชว์ทีนึงนะครับ
โอเค
เล่มนี้ก็คืออะไรเล่มนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับการที่เราจะเรียนรู้ว่าผู้นำแต่ละระดับเนี่ยต่างกันยังไงนะถ้าเกิดใครที่ทำงานกับคนเยอะๆเราจะเห็นได้ภาพเราจะเห็นภาพได้มากขึ้นว่าคนที่เป็นหัวหน้าหรือบอสกับคนที่เป็น leader เนี่ยมีความต่างกัน
อืม
เล่มนี้จะทำให้เราเข้าใจหรือว่าเรียนรู้ในการเป็น leader ในปัจจุบันผมเชื่อว่าโดยเฉพาะการทำงานกับคนรุ่นใหม่บริษัทสตาร์ทอัพมันไม่มีแล้วคนที่ทำงานตามคำสั่ง
อืม
คือแบบคุณเป็น boss คุณไปจี้จี้เขาไม่มีแล้วเพราะเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะครับซึ่งในนี้มันก็จะ เรียนรู้ว่าถ้าคุณจะเป็นระดับ1คุณเป็นแค่ไหนระดับ 2เป็นยังไง
อืม อืม
ระดับ3ต้องเรียนรู้เรื่องอะไรระดับ 4แล้วจะมาถึงระดับ5จริงๆก็คือผู้นำมาหลายคนควรอ่านรวมถึงผู้นำระดับประเทศด้วยนะครับใครที่คิดจะเป็นก็ควรอ่านนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับผมทำงานกับคนเยอะผมสอนคนที่เป็นผู้นำเยอะก็ทำให้เราเข้าใจว่าควรต้องคุยยังไงเขาแล้วมันเข้าใจง่ายมันแค่5ข้อเองนะครับอันนี้ก็ฝากไว้
อืม ครับผม อืมอืม โอเค
เล่มแรกนะครับ
ครับโอเคครับไปที่เล่มต่อไปเลยดีกว่าฮะคุณต่อ
ครับเล่มต่อมาเลยนะครับ Five Love Language นะครับภาษาไทยก็คือ5ภาษารัก
อืม
นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่อาจจะไม่เหมาะกับหน้าตาผมเท่าไหร่ครับ
<laughs>
จะบอกว่าเล่มนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องรักใคร่ๆนะครับ
อ่าครับผม
เล่มนี้คืออะไรนะครับคือคนเขียนนะครับเขาสรุปมาง่ายๆว่าวันนี้คนเราที่อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแฟนพ่อแม่พี่น้องหรือว่ายิงใช้ในการทำงานก็ได้คนเรามีการตอบสนองต่อภาษารักที่ต่างกัน
อืม อืม
จริงๆคำว่าภาษารักในที่นี้ผมสรุปง่ายๆคือมันไม่ได้เกี่ยวแค่เรื่องรักใคร่ๆมันคือความชอบของแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้สรุปให้เลยจะมีคนอยู่5แบบคนแบบแรกก็คือชอบคำพูดเพราะๆคำพูดดีๆ
ครับ หวานหวานหน่อย
นะครับคนบางคนเนี่ยเราอาจจะมีเพื่อนหรือว่ามีลูกน้องเนี่ยครับหรือมีเจ้านายนะคุณไม่ต้องอะไรมากนะคุณชมเขาอะทำงานตายนะ
อืม
โอทีไม่เอานะ ครับโบนัสไม่ต้องสนใจเลยนะคือแบบคุณเป็นลูกน้องเงี้ยมีหัวหน้าคุณชมเขานะโอ้โหเดี๋ยวหัวหน้าแจกโบนัสพาเลี้ยง
<laughs> <laughs>
ถูกว่าทุกอย่างมาเพราะเนี่ยนี่คือภาษาแรก
อ่าครับผม
เพราะ เราใช้กับคู่ก็ได้หรือคุณถ้าเกิดคุณรู้ว่าคู่คุณชอบแบบนี้คุณก็ชมเขาบ่อยๆพูดเพราะๆกับเขาอันที่สองคืออะไรนะครับอันที่สองก็คือคนที่ชอบของขวัญ
อืม อืม อ่า เป็นผู้ให้
ใช่นะครับคุณชมเขาให้ตายก็ไม่ได้คือเขาก็อาจจะรู้สึกดีแต่ถ้าคุณให้ของขวัญเขานะโอ้โห ปลาบปลื้ม ปลาบปลื้มปลาบปลื้มเลยนะครับนะอันนี้คืออันที่สองคือคนที่ชอบของขวัญชอบกิฟต์นะครับ
<laughs> อืมอืม
อันที่สามก็คืออะไรนะครับคือชอบสัมผัส
อุ๊ย ตายตายแล้ว
แต่ การกอด
อ่า
ถูกไหมคือเราอาจจะเคยเห็นคนบางคนว่าคือแบบเขาชอบการสัมผัสการกอดการแตะไหล่การแตะการจับมือเฮ้ยแต่สมมติแบบสมมติถ้าเกิดคุณอาจชอบผมแค่พูดขอบคุณอาจจะเฉยแต่ถ้าเกิดมีการแตะเฮ้ย
อ่า เฮ้ยขอบใจนะเว้ย
คุณอาจก็จะรู้สึกดีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คืออันที่3เรื่องการสัมผัสอันที่4เรื่องการให้เวลา เรื่อง quality time ก็คือคนประเภทนี้ต้องการ เวลาที่มีคุณภาพนะครับอย่างเช่นสมมุติคุณอยู่กับแฟนถ้าคุณจะดูทีวีเล่นเกมดูมือถือเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่กับเขาด้วยแล้วเกิดแบบมีการมาพูดคุยถามไถ่ ฟังเขาพูดคือเราให้เวลากับเขาอันนี้คือการที่ว่าคนที่ชอบเวลาอันสุดท้ายนะครับการบริการ
โอ้
act of service
นั่นแหละ
เรากลับบ้านมาปุ๊บนะครับแฟนกลับบ้านมารินน้ำให้โอ้โหนะโดยที่เขาไม่ต้องบอกโดยที่เขาไม่ต้องขอร้องคือการที่แบบว่าเราแบบแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในการที่ว่าทำอะไรบางอย่างให้กับเขา
อืม อืม
นี่คือ5แบบแน่นอนในหนังสือจะลงดีเทลรวมถึงว่าเขาจะบอกด้วยว่า คุณจะควรต้องใช้แบบไหนในสถานการณ์ไหนนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับแน่นอนเราคงไม่รู้ว่าเพื่อนเราเป็นยังไงหรือแฟนเราเป็นยังไง เราดูง่ายๆว่าเขาชอบทำอะไรให้เราเขาชอบแบบนั้น
อ่านี่มัน Love Guru เลยเนี่ย
นะครับ
อีกนิดคือจะเป็นรายการสอน
ไม่แต่คือใช้ได้หมดไงผมเอามาใช้ในเรื่องงานคือเราก็ถ้าเราเลือกถูกเนี่ยแน่นอนการทำงานการสื่อสารกับคนมันก็ง่ายมากขึ้นอันเนี้ยบอกให้เลยว่าทำให้ชีวิตคู่ครอบครัวและการทำงานเนี่ยคือแบบราบรื่นขึ้น นี่คือเล่มที่2
อืม โอเคครับไปที่เล่มต่อไปเลย
โอ้โหนี่คือมาเล่มที่3แล้วนะครับนี่เรามาครึ่งทางแล้วนะครับ
อืม
เล่มที่3นะครับเล่มนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าเป็นหนังสือของผู้บริหารยุคใหม่เลย
มาผมโชว์ให้
นะครับ เล่มนี้นะก็คืออะไรคือเรื่องว่า drive เมื่อสิ่งที่จูงใจคนได้ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด
นะ
เล่มนี้ผมบอกให้นะผมอ่านจบเนี่ยครับผมบริหารองค์กรบริหารธุรกิจเนี่ยได้ดีขึ้นธุรกิจเติบโตขึ้นเป็น 100% เลยนะเพราะเราเข้าใจในการบริหารคน
โอ้ อย่างเล่มที่แล้วก็จะเป็นการเหมือน
เป็นตัวตัว
ตัว
ง่ายๆเป็นตัวตัว
เป็น individual
นะครับอันนี้คือแบบเป็นบริหารแบบภาพรวมยกตัวอย่างคืออะไรคือ
อ่า
drive เนี่ยคือเขามีการเรียกว่ามันก็เป็นกึ่งการสังเกตบวกการทดลองนะครับว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับมันไม่ได้จูงใจแบบเหมือนคนสมัยก่อน คนชอบพูดกันว่าเด็กยุคใหม่ไม่ค่อยทน
อ่า
ทำงานแป๊บๆย้ายแป๊บๆออกนะครับจริงๆมันไม่ใช่ว่าเรามุมมองแค่ว่าเด็กยุคใหม่เขาไม่ทนแต่คนยุคเราเอ้ยยุคเราแม่งดูแก่เลยไม่ใช่นะครับ
<laughs>
คนยุคก่อนนะครับคนยุคก่อนอาจจะไม่เข้าใจวิธีการจูงใจคนยุคใหม่ก็ได้
อ่าใช่
นะยกตัวอย่างเช่นนะถ้าเกิดสมมุติสมัย
สมัยเราเพิ่งเรียนจบแล้วกัน
นะครับสมัยเรียนจบใหม่ๆหรือว่าสมัยเราเห็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
วิธีการจูงใจง่ายๆคืออะไรอาจจะเป็นการให้เงิน
อืม
ก็คือเฮ้ยคุณทำงานนี้เดี๋ยวผมให้เงินพิเศษ
เด็กยุคเราโดนมาทุกคน
นะครับแต่เด็กยุคใหม่สังเกตเงินอาจจะไม่สามารถซื้อเขาได้
อืม
หลายๆที่เนี่ยมีการให้เงินที่สูงมากแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ในแรง drive ของเขาอย่างเช่นเขาอาจจะแบบไม่ได้ต้องการเงินเขาต้องการการยอมรับเขาต้องการพื้นที่ในการแสดงออก พื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นบริษัทสตาร์ทอัพอะไรที่เนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์พิเศษคืออะไรให้ใครก็ได้พนักงานทุกคนได้คิดโปรเจกต์มา
อ่าโอเค
ถูกป่ะประเทศไทยที่ผมเคยรู้มาก็คืออย่างเช่นแบบวงใน ไลน์พวกนี้บริษัทพวกนี้ก็จะมีculture แบบนี้ นะครับทำให้คนเนี่ยเฮ้ย ฉันได้แสดงออกความคิด
อืม
ไม่ได้เงินเพิ่มได้งานเพิ่มด้วยแต่คนเต็มใจทำนี่คือแรง drive ของคนในยุคปัจจุบัน นะครับเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเล่มที่ผมบอกว่าคนทำงานยุคใหม่เนี่ยควรต้องอ่านเล่มนี้เลย
อืม โอเคครับผ่านไปแล้วสามเล่มอ่า
3ครึ่งทางแล้ว
ไปสู่เล่มที่สี่กันเลย
ไปเลยครับนะครับเล่มนี้เนี่ยนะผมบอกให้นะครับว่าเป็นหนังสือที่ผมแนะนำให้คนอ่านเยอะที่สุดเลยถ้าเกิดใครมาถามเนี่ยขอ1เล่มขอ3เล่มขอ5เล่มต้องมีเล่มนี้ติดอยู่ใน
อืม
list The Energy Bus นะครับอันนี้เลยนะครับเล่มนี้บอกให้นะเปลี่ยนคือเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน mindset จะพูดว่าเปลี่ยนชีวิตก็ดูเวอร์ไปแต่คือมันก็ได้จริงนะของคนหลายๆคนด้วยนะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับอ่านจบเนี่ยมันจะทำให้เรามีมุมมองมีพลังชีวิตมีมุมมองในการที่เราจะเผชิญปัญหาในชีวิตหรือว่ามุมมองของการคิดบวกแล้วเป็นหนังสือที่ทำไมผมถึงเลือกแนะนำเพราะมันอ่านง่ายมันเป็นนิยายเป็นนิทานนะครับนะแล้วอ่านสนุกคือบางคนเนี่ยนะครับอ่านวันเดียวจบก็มีที่ผมแนะนำไปวันสองวันจบคือคุณตั้งใจอ่านวันนี้มาหน่อยไม่เกิน1อาทิตย์จบ เรื่องย่อง่ายๆคืออะไรคือว่ามีคนคนนึงแหละเจอปัญหาชีวิตก็แย่มาแล้วดันไปขึ้นรถเมล์
อืม
พอรถตัวเองเสีย
อืม
รถตัวเองเสียต้องไปทำงานไปขึ้นรถเมล์ด้วยภาวะที่เหี่ยวเฉาแต่อีรถเมล์คันนี้มันคือเป็นรถเมล์พลังชีวิตแล้วเขาก็ได้คนในรถเนี่ยนะครับสอนบทเรียนเขาต่างๆนะจนชีวิตเขาเปลี่ยนได้มันจะมีกฎอยู่10ข้อ ที่คุณจะได้เรียนรู้ในข้อนี้เอามาใช้ในชีวิตได้จริงนะครับ ง่ายๆแค่นี้ผมยกตัวอย่างให้อันหนึ่งนะครับ
แพรมๆซะหน่อยอ่า
นิดหนึ่งก็คืออะไรคือว่าการให้เราจะ
แพรมๆซะหน่อย
สร้างทีมหรือว่าทำงานเนี่ยนะครับ
อืม
คนประเภทที่ไม่ควรอยู่ในรถบัสก็คืออะไร คือซอมบี้
อ่ะอ่ะเฮ้ย
อ้าวไม่ใช่ไม่มีนะ
<laughs>
ซอมบี้ในที่นี้คืออะไรคือเป็นซอมบี้ของด้านพลังงาน
อ๋อโอเคโอเค
เราเคยเห็นไหมเราเคยเห็นแบบว่าคุณไปทำงานหรือว่า อยู่ในองค์กรหรือแม้แต่เราเข้าห้องเรียนหน้าเพื่อนบางคนนะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ <laughs>
เห็นหน้าก็เซ็งมั้ย เห็นหน้าก็เซ็งเนี่ย
อ่า
Vampire Energy
อ่า
คือศัพท์ในหนังสือเนี่ยคือ Vampire Energy
เสื่องเสื่องแบบเหมือนแบบ
คือมันไม่ใช่แค่เสื่องคือ
มันดูดพลังเราไปด้วยไหม
ใช่คือแค่เห็นหน้าเราก็เหนื่อย เอาจริงๆจริงๆ
นี่คุณบูลลี่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่คือคนหน้านิ่งคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดคนเงียบแต่เขาไม่ได้หมายความว่าคนพวกนี้จะหน้าตาเขาจะดูดพลังนะ
อ่า
แต่คนบางคนอ่ะคือแค่เห็นหน้ารู้สึกว่าปัญหาทั้งโลกอยู่ที่เขาอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำให้ทีมงานหรือว่าองค์กรเราเดินหน้าเนี่ยต้องพยายามไม่มีคนแบบนี้อยู่ในองค์กร หรือถ้ามีก็คืออะไรพยายามต้องไปปรับแนวคิดเขา
อืม
พูดคุยเขาพาเขาไปอยู่ใกล้กับคนที่มี energy มันก็จะช่วยได้นะอยู่ไปเรื่อยเดี๋ยวก็เปลี่ยน
ก็ช่วยกันดึงได้
มีสองอย่างคือหนึ่งเปลี่ยนสองคือเขาก็อยู่ไม่ได้ แค่นั้นเอง นะอย่างแรกคือเราต้องไม่มีสำคัญคือเราต้องไม่เป็น vampire energy คือพอผมเข้าใจเรื่องนี้ เวลาถึงแม้ผมจะมีปัญหาส่วนตัว แต่ว่าถึงเวลางานเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเราห้ามเป็น
อืม
vampire energy
ก็อย่าไปโยนใส่คนอื่น
ใช่คือพอถึงหน้างานปุ๊บเหมือนดีดนิ้วปุ๊บทุกอย่างจบเพราะแนวคิดจากเล่มนี้เลยนะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นแค่หนึ่งบทเรียนจากเล่มนี้ซึ่งมี10บทเรียน
ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ารายละเอียดของ Vampire Energy เนี่ยเป็นยังไงก็ต้อง
ไปหาอ่านไปซื้ออ่านนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในปัจจุบันเนี่ยคือมันยังมีขายอยู่เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งมันหายไปแล้วไม่รู้ว่าเขามาพิมพ์ใหม่หรือยังนะแต่ลองไปหาเป็นอีบุ๊กน่าจะมี
<laughs> ครับผม อ่า อ่า
หรือไม่ก็ไปลองดูหนังสือมือสองแล้วไม่รู้ว่าเขากลับมาขายใหม่แต่คือดีมากอันนี้คือดีมากนะครับ
โอเคใกล้หมดละไปที่เล่มต่อไปซึ่งเห็นว่ามาเป็นชุดนะอันนี้
ท่านต่อไปนะครับ มาเป็นชุดจริงๆมันต้องมีเยอะกว่านี้นะครับอะไรเพราะว่าเฮ้ยทำไมแบบจริงๆเรามาแค่6ใช่ไหมแต่พอนับไปนับมามันเป็น7เพราะว่าเล่มนี้มันเป็นซีรีส์
มา ถือให้
สำคัญก็คืออะไรเล่มนี้ที่ร้านมีขายด้วยนะครับอันนี้คือ
Zombie Book นะครับมีขายด้วย
เอามีบุ๊กนะครับนะเพราะเล่มนี้ก็ต้องมาคุยกันหน่อยนะแต่จริงๆเป็นผมที่เป็นอันนี้คือเป็นเล่มที่ผมเอามาจากบ้านเลยนะครับก็คือเป็นเล่มหนึ่งที่หนังสือของคุณภิญโญนะครับคือผมจะมาแนะนำก็คือFuture
ชุดนี้นะ
นะครับก็คือเกี่ยวกับ อนาคตนะครับคือในซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมี
อืม
past
ใช่
มี future มี
Present
present แล้วก็ one million
อ่า
นะครับคือปกติพอเราเห็นหน้าปกเนี่ยรู้สึกแบบเราจะเข้าใจไหมวะสิ่งเขาเขียนอะ
<laughs>
future คืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเราฟังเขาบางทีมันก็เป็นแบบเป็นคุณภิญโญจะมีแนวคิดมุมมองที่แบบ เชิงลึกนิดนึงถูกไหมครับแต่พอได้อ่านเล่มนี้ไม่น่าเชื่ออ่านง่าย
อืมใช่ครับผม ใช่ใช่
สนุกแล้วผมจะพูดยังไงดีให้เข้าใจง่ายๆคือเหมือนตกหลุมรักคุณภิญโญไปเลยในแง่ของการเล่าเรื่อง
อืม
และการเรียบเรียงนะครับ future เนี่ยนะมันคือการที่เรามองอนาคตผ่านอดีตในหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าครบทุกอย่างถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จหรือว่าอยากทำธุรกิจหรือว่าอยากสร้างตัวตนในโลกยุคใหม่ได้หมดเลย คุณจะได้เห็นตัวอย่างจากอดีตของ เลโอนาร์โด ดาวินชีไม่ใช่เกือบแล้วนะครับเลโอนาร์โด
ดิคาปิโอ
ดาวินชีนะครับคุณได้เห็นตัวอย่างของ มูซาชิ มิยาโมโตะนะครับ
อ่า
คือคุณได้เรียนรู้จากคนสำเร็จนะครับคือเรื่องนี้เศรษฐศาสตร์ธุรกิจการบริหาร
อืม
การเมือง
อืม
และการท่องเที่ยวไม่น่าเชื่อคืออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากตามรอยคุณภิญโญไปทุกที่ที่แกไปเลย
<laughs>
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้คือครบทุกอย่างแล้วคือน่าเป็นเล่มหนึ่งที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักคุณภิญโญเริ่มต้นเล่มนี้ง่ายมากๆไม่ต้องเรียนไม่ต้องอ่านเรียงตามก็ได้คุณไปอ่านย้อนหลังแต่คือเล่มนี้
ใช่
ง่ายสนุกแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือซีรีส์อ่านหยิบไปทีนึงนะครับ
อืม อ่า
ทั้งสองเล่มนี้เลยนะก็ ที่ Zombie Book มีครบเลยนะครับนะแล้วรวมถึงมีหนังสือเล่มอื่นของOpen
ครับ
Book ด้วยหลายๆอย่างเลยนะครับนะ
อ่าใช่ แม่นอกจากมาเป็นแขกรับเชิญยังช่วยขายของอีกนะฮะ
ช่วยของด้วยนะครับโอ้ไม่ธรรมดาจริงนะครับนะ
โอเคครับมาถึงเล่มสุดท้ายแล้วเล่มนี้ดู
โอ้โห
แปลกประหลาดกว่าเล่มอื่นนิดนึง
นะครับ
นะได้ยินว่ามี
มี story ด้วยนะครับ
story ด้วย
เล่มนี้ก็คืออะไรนะครับหิมาลัยไม่มีจริงนะครับของ
อืม
พี่เอนิ้วกลมนะครับนะต้องบอกอย่างนี้กันเลยว่าเป็นหนังสือเล่มแรกที่ทำให้ผมรู้จักกับคุณนิ้วกลมเลยและมีโอกาสได้อ่านเล่มนี้จากคำแนะนำของพี่คนหนึ่งที่ผมเคารพเราคือทุกคนน่าจะมีคนที่แบบถ้าเขาแนะนำอ่ะเราต้อง
อืม
ลองเชื่อเขาอ่ะผมก็ลองเชื่อผมก็หนังสือการท่องเที่ยวมันจะมาเกี่ยวอะไรกับการพัฒนาตัวเอง มันจะมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องการบริหารธุรกิจเรื่องเหล่านี้แต่ไม่น่าเชื่อนะว่า หิมาลัยไม่มีจริงเล่มนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือการท่องเที่ยวที่อาจจะ สอนเรื่องการพัฒนาตัวเองได้ดีกว่าหนังสือพัฒนาตัวเองหลายๆเล่มผมเล่าอย่างนี้ว่า story เล่มนี้นะใครจะอ่านเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าผมอ่านเสร็จปุ๊บจองตั๋วไปหิมาลัยเลย ไปเอเวอเรสต์เลยนั่นคือเรื่องจริงนั่นคือพลังอำนาจของ คุณนิ้วกลมผ่านตัวหนังสือทั้งที่ไม่เคยไปเดินเขาเดินป่ามาก่อนนี่คือการไปเอเวอเรสต์คือทริปแรกของการเดินป่าเดินเขาคือทั้งเรื่องราวนะครับแล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับเป็นหนังสือที่ภาพสวยด้วยนะครับอยากให้ลองได้อ่านมันมากกว่าหนังสือแค่ท่องเที่ยวภาพสวยอย่างเดียว
อืม นะ ก็คือถ้าอ่านช่วงนี้ก็จะปลอดภัยหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามันไปไม่ได้
<laughs> ผมยังไปไหนไม่ได้
นะครับนะ ที่มันมีเรื่องราวคืออะไรอันนี้ไม่ใช่เล่มแรกที่ผมอ่านนะครับเพราะว่าเล่มแรกที่อ่านเนี่ยอยู่หิมาลัย
อืม
อยู่เอเวอเรสต์
ก็คือเล่มเดียวกันเลย
คือไอ้เล่มที่ซื้อมาตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเนี่ยเราก็แบบไปอ่านดูเป็น moment แบบซึมซั
อ่า สบายสบายไปนั่งอ่านหนังสือ
บ อยู่ที่หิมาลัยเราอ่านเนี่ยเราเฮ้ยเนี่ยเราถึงนี่นะจริงๆนะครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
สรุปไปถึงคืออะไรมันหนักครับ เพราะคุณเดินวันหนึ่งเนี่ยนะครับ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงไปถึง9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยสิ่งที่คุณต้องมีคือน้ำที่มันถูกต้องแต่ด้วยความที่ไม่รู้ไงมันคือครั้งแรกในชีวิตก็เลยอ่ะงั้นทิ้งหิมาลัยไว้ที่หิมาลัยแล้วกันนะครับแล้วกลับมาก็เลยนี่ซื้อใหม่เล่มนี้คือซื้อใหม่ยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยก็ดีมากจริงๆนะครับแล้วก็
ไม่ใช่หนังสือ
อย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่หนังสือเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
มันคือเป็นหนังสือที่ ผมมองว่าเป็นปรัชญาชีวิตอย่างหนึ่งแล้วก็ ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องการพัฒนาตัวเองด้วยในส่วนหนึ่งนะครับนะวันนี้ก็คือเล่มสุดท้ายสำหรับวันนี้ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านดู
อืม
นะครับ
ครับ อ่ะผ่านกันไปแล้วนะครับกับ7เล่มก็แหมแขกรับเชิญคนแรกก็พูดซะจนผมแทบจะไม่ได้พูดแล้วนะ
<laughs>
เรียกว่าเป็นงานที่สบายมากเลยทีเดียวเทปนี้คุณต่อมีอะไรจะทิ้งท้ายซะหน่อยไหม
ก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวันนี้ที่มาแนะนำก็คืออยากจะให้มันหลากหลายด้วยนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคือเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเป็นคนอ่านหนังสือแคบคืออ่านแค่เฉพาะที่เราชอบอ่านแนวเดียว
อืม
มันก็จะกลายเป็นว่าเรารู้ลึกแต่เราไม่รู้กว้างพอเราได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบเฮ้ยมาเรียนรู้ในมุมมองอื่นๆคือมันไม่ใช่แค่ในหนังสือมันคือในชีวิตเราด้วยวันนี้พยายามเอามาแนะนำให้มันกว้างเพื่อให้ทุกคนอาจจะแบบลองไปเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปอ่านหนังสือที่มันกว้างขึ้นนะครับลงถึงในปัจจุบันเองผมก็เริ่มไปอ่านที่เป็นนิยาย เป็นปรัชญาเพื่อให้เราได้เห็นมุมมองที่มันกว้างขึ้นซึ่งผมเชื่อว่ามันกลับมาเติมเต็มในเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วให้มันมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับเพราะเนี่ยก็อยากฝากว่าวันนี้อยากให้ทุกคนได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้อ่านหนังสือที่หลากหลายมากขึ้นแล้วผมเชื่อเลยว่า
อืม อืม
คุณจะได้เจอโลกในมุมใหม่ เพราะการอ่านหนังสือเนี่ยมันคือการที่เราเรียนรู้โลกทั้งโลกประวัติศาสตร์ทั้งประวัติศาสตร์ได้ในแค่ไม่กี่วันแค่นี้ที่ร้านนี้เอง Zombie Book เนี่ยนะครับก็มีหนังสือที่หลากหลายคือนอกจากความหลากหลายแล้วอะนะครับยังมีหนังสือที่ผมเชื่อว่าอาจจะหาไม่ได้หรือหายากมากๆในร้านหนังสือหรือว่าในออนไลน์ที่ขายหนังสือทุกวันนี้ทั่วไปเพราะฉะนั้นก็ลองมาเดินดูแล้วก็จะได้เปิดโลกใหม่ไปพร้อมกันนะครับนะมันก็ฝากไว้ประมาณนี้
นั่นน่ะ อืม อ่า Zombie Book วันนี้ก็ขอบคุณคุณต่อมากนะฮะที่ให้เกียรติมาส่วนเทปหน้านะครับจะเป็น
นะครับ
บุคคลจากอาชีพอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะส่วนวันนี้อย่าลืมนะครับว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ Zombie Book ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ